สวัสดีค่ะ Tammadoo Channel นะคะ วันนี้ก็พามาต้อนรับท่านทูตค่ะ ขึ้นมาที่โชว์ตัวนะคะ ท่านทูตของเรากำลังเดินขึ้นมาค่ะ โดยมีพี่ควานปิว ควานนุก ควานโอดนะคะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา องครักษ์ทั้งสามท่านของท่านทูตของเรานะคะ กำลังเดินขึ้นมาเลย ลักษณะการเดินก็ยังเหวี่ยงขานะคะ แต่ว่าแอดมีความรู้สึกว่าพ่อพลายของเรานะคะเหวี่ยงขาออกข้างน้อยลงค่ะ เชื่อว่าอีกไม่นานเราคงจะเห็น ลักษณะการเดินงอขานะคะ เชื่อว่าอีกไม่นานค่ะ ตอนนี้ก็จะเข้าหลักมัดก่อนนะคะ กำลังเดินเข้ามา โอ้ ค่อยๆเดินมานะคะ มาแล้ว มาถึงจุดโชว์ตัวแล้วนะคะ เสียงถ่ายรูปก็จะ รัวๆเลย นี่ เป็นภาพที่ Tammadoo Channel ชอบมากเลยนะคะ ท่านี้นะคะ เป็นท่าที่คล้ายๆว่าพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ ยิ้มอยู่ มีความรู้สึกว่าล้อหล่อมุมนี้ สองพ่อลูกนะคะ ขอหนม ขอหนม ขอหนมอีกครับ อ่า อันมอง มองลงดูพี่นุก อ๋อ พี่นุกยังไม่เสร็จ ขอหนมต่อ <laughs> ขอหนมก่อน อ่า พ่อไม่ได้ให้ มีพี่โอ๊ตนะคะ พี่โอ๊ตโยนอะไรมาให้ โยน ตรงเครือกล้วยอะค่ะ ที่มันมีกล้วยติดๆๆ แล้วก็ที่เป็นลำนะคะ เรียกว่าอะไร เครือกล้วยมั้งคะ แต่ว่าไม่มีลูกค่ะ ลูกกล้วยนี่น่าจะแบบโดนพลายศักดิ์สุรินทร์กินไปหมดแล้วนะคะ เป็นก้านอ่อนๆนะคะ ไม่แข็ง มาแล้ว ถ้าลงนอนนะคะ เพื่อให้พี่ปิวลงค่ะ อืบ ชเวบน่า เอตาม <laughs> กล่อมเลย เปิดเพลงกล่อมเลย นอนดีกว่า โอ้ย รูปไลค์กันนะคะ <laughs> เอฟ ซี ก็แซวใหญ่เลยนะคะ หลับละ <laughs> ส่วนพี่ๆข้างหลังนี่คืออะไร ปรึกษากันเรื่องหญ้า นะ ถ้าไม่บอกให้หนูลุกเนี่ย เดี๋ยวหนูจะหลับแล้วนะพ่อเนี่ย <laughs> ขนหูยาวมากนะคะ พ่อ พ่อแกล้ง พ่อแกล้งพลายศักดิ์สุรินทร์น่ะ พี่ปิว พี่ปิวแกล้งนะคะ ในการแหย่ แหย่หู มาแล้ว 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 ของกินมาแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ให้หนมให้หนมคนเก่งนะคะ วันนี้จะมีคลิปวิดีโอนะคะ ติดตามผลการรักษาประจำเดือนของพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ เดี๋ยวจะมีนี่ค่ะ เป็นคลิปจากศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะคะ พี่ปิวกับพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ แล้วก็พี่ๆของเขาพี่นุก พี่โอ๊ต มีการเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะคะ เป็นการติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจวัดการเดิน เหมือนที่ทำครั้งก่อนค่ะ รวมทีมคุณหมอนะคะ ส่วนพี่ปิวนั้นก็มีหน้าที่นะคะ ป้อนอีก ป้อนอีก ป้อนอีกนะคะ ทำหน้าที่ป้อนนะคะ มีการช่วยคุณหมอด้วย ดูทุกท่วงท่าของพลายศักดิ์สุรินทร์ค่ะ เป็นการดูแลนะคะ ส่วนคุณหมอนี่ก็ทำแบบ ด้วยความชำนาญนะคะ ทีมแพทย์ของเรานะคะ <laughs> หมอต๋องอะ หมอต๋องใส่หมวกอะ อ่า พอติดตั้งเซ็นเซอร์เสร็จนะคะ ก็จะไปฝึกการเดินค่ะ จะไปทดสอบในการเดินนะคะ เพื่อให้ เครื่องนี้ตรวจจับค่ะ ติดสีขาเลยนะคะ จะเป็นทีมแพทย์ทางเทคนิคการแพทย์ของเชียงใหม่นะคะ เข้ามา ในการ ทำหน้าที่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือรอบที่หนึ่งค่ะ ลักษณะก็คือยังเดินเหวี่ยงขาอยู่นะคะ วันนี้ผู้ที่ถือไม้ชี้นำก็จะมีพี่นุกค่ะ เดินกลับไปกลับมานะคะ ในจุดเดิมของทุกวันที่ฝึกกายภาพค่ะ ซึ่งท่านี้จะเป็นการเดินปกติของพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ เดิน เดินปกติค่ะ จะมีการเดินเหวี่ยงขา ออกข้างๆนะคะ คุณหมอก็จะอยู่ข้างบน ติดตามการรักษาแบบใกล้ชิดค่ะ มี เอฟ ซี หลายท่านนะคะที่ ยืนให้กำลังใจค่ะ <laughs> ก็มีน้องหมาด้วยนะคะ นี่จะเป็นการฝึกนะคะ ฝึกก้าวข้ามสิ่งกีดขวาง มีพี่นุกนะคะ มีพี่นุกแตะแตะ เมื่อกี้ลืมตัวค่ะ ลืมตัวไม่งอนะคะ เนี่ย เอ้ย งองอเอ้ย เอ็นดูค่ะท่านี้ ให้ดูแบบชัดๆนะคะ อ่ะงองอ ลักษณะการเดินก็ค่อยๆเดินนะคะ ถ้าไม่ข้ามสิ่งกีดขวางนี่ก็จะเหวี่ยงขาทันทีค่ะ มีการแตะนิดนึงนะคะ แต่ว่าพลายศักดิ์สุรินทร์ของเรานี่ก็ฉลาดเหลือเกินค่ะ แค่แตะนิดเดียวก็รู้เรื่องนะคะ ว่าต้องงอค่ะ นี่คือเป็นการฝึกงอขา นี่มีการงอแบบค้างๆไว้ด้วยนะคะว่า นี่นะ โชว์คุณหมอแล้วนะ อะไรแบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่พี่นุกบอกว่าจิ้มจิ้มหน่อยงอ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 นะ งอนะคะ งวงนี่ก็เหมือนเรดาร์เลยค่ะ ในการหาของนะคะ ใช้ดมกลิ่น ก้าวข้ามไป เก่งมากๆเลย เย้ โชว์คุณหมอนะคะ ดูอีกรอบนะคะ คุณหมอนี่ พลายศักดิ์สุรินทร์ของเรานี่เก่งมากนะคะ พี่ควานนี่ฝึกแบบ จนเก่งเลย โอ้ <laughs> มีการสะดุด สะดุดขอนไม้นะคะ สะดุดไปนิดหนึ่ง เย้ ซึ่งขั้นตอนการฝึกต่อไปนะคะ คุณหมอก็จะเพิ่มความสูงของท่อนไม้นะคะ ให้พลายศักดิ์สุรินทร์นั้นได้ก้าวข้ามสูงขึ้นนะคะ ทีมคุณหมอนี่แบบ ลุ้นมากนะคะ เป็นคนดัง โอ้จ้าซุปตา พ่อซุปตานี่เหมือนง่วงนะคะ ตาปรือๆแล้ว ส่วนคุณหมอนะคะ ก็อัลตราซาวด์ค่ะ ตรวจความหนาของกล้ามเนื้อไหล่ค่ะ กำลังตรวจกันอยู่นะคะ ส่วน พ่อพลายของเรานี่ก็กำลังชิวๆค่ะ คุณหมอจะตรวจก็ตรวจไป ถ้า พลายศักดิ์สุรินทร์มีหนมไม่หวั่นอะไรทั้งนั้นค่ะ ตาก็หวานๆเยิ้มๆนะคะ
ตัวตัวไม่ใหญ่เนาะดูดูที่นี่แล้วตัวไม่ใหญ่ แต่ในทีวีแล้วโอ้โหใน
เป็นเด็กดีมากเลยค่ะ ในการตรวจนะคะ คุณหมอก็ทำงานได้อย่างสบายใจค่ะ เพราะว่าพ่อพลายของเรานี่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ ในการ ตรวจในการรักษาในการฝึกนะคะ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ คุณหมอค่ะ คุณหมอรับบทเป็นพ่อครัวนะคะ ในการผ่าแตงโมให้พ่อพลายค่ะ คุณหมอศักดิ์นะคะ
กำลังดู อยู่นะคะ
โอ้โห เลี้ยงดีเหลือเกิน <laughs> ส่วนข้างบนนี่ตาปรือๆแล้วค่ะ เคี้ยวไม่หยุดเลย ตาก็หวานมากเลยนะคะอ่าพี่ปริวนี่ก็ อยู่ทุกท่วงท่าของพลายศักดิ์สุรินทร์ค่ะ ไม่ห่างกันเลยนะคะ หยิบหนึบเลยค่ะ พี่ควานทั้งสามท่านนะคะ เดี๋ยวแอบไปงีบจุดโชว์ตัวค่ะอ่าตามสบายนะคะ วันนี้ก็ คงเหนื่อยทั้งวันแล้วค่ะ ในการตรวจสุขภาพตั้งแต่เช้านะคะ
นี่คุณมุทุให้คุณ
ก็นี่ค่ะ ก็
กำลัง
นำคลิปของ
รับประทานอาหาร
เรื่องเมื่อวานนะคะ มาฝาก
เดี๋ยวตอนนี้กำลังโชว์ตัวนะครับ
ท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ก็ ท้องฟ้าก็ เหมือนฝนกำลังจะตกค่ะ เมฆครึ้มๆมาแล้ว
รอ อาหารต้นหญ้าหมดก่อนนะ
บรรยากาศกำลังดีนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนป่าไม้ก็จะเขียวขจี
ตอนนี้เต็มปากเลยครับ
ส่วนพลายศักดิ์สุรินทร์ของเรานั้นนะคะ ตาก็ หวานหวานเยิ้มๆค่ะ กินที่นู่นเสร็จก็มากินที่นี่ต่อนะคะ
ขาซ้ายก็ ดีขึ้นนะครับ
นี่ค่ะ
แต่ตอนเดินประมาณสองสี่แล้วยัง
ของมันอร่อยอะเนาะพ่อพายเนาะ
งอไม่เป็น
ทำไงได้ ก็ของมันอร่อยอะแอดเนี่ย เนี่ย พ่อเราน่ะเลี้ยงดีมากเลยนะ พี่ๆก็ดูแลดีดีอะ ช่วงเนี้ยเราอะลดน้ำหนักไม่ได้เลย
กระดิ่งมา อ่ามาแล้วครับ เอฟ ซีเสีย
<laughs> เรากินดีอยู่ดีมากเลยนะคะ
ยาหมด
อ่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ นำคลิปนะคะ ในการ ตรวจรักษาครบ สามสิบ วันของพ่อพลายมาให้ท่านผู้ชมในการ รับชมนะคะ ก็ฝากท่านผู้ชมนะคะ กด subscribe กดกระดิ่งให้กับทางช่อง Tammadoo Channel ด้วยนะคะ
แค่ถ่ายได้แต่ตรงครับ ได้อยู่นะ
อ่ะ พี่ปริวนะคะ ก็ยัง มีข้าวโพดมาฝากเองนะคะ <laughs> มีข้าวโพดมาฝากพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ร้องนะครับร้องเรียกอาหารนะครับ
นับถอยหลังในการตกมันได้เลยค่ะเพราะว่า
พี่ปิวก็ต้องจัดให้นะครับตามคำขอ
พลายศักดิ์สุรินทร์นี่สมบูรณ์มากๆนะคะ
นักร้องนักร้อง
ดูงาขาวๆของเขาสิคะ หล่อจริงๆเลย
อยากฟังเสียงหวานๆของคุณมุทูค่ะ
แอดว่าหล่อนะคะนี่
เดี๋ยวจัดให้อีกรอบนะครับสำหรับเอฟ
งาก็สวยสวยผุงพุงก็ยืดยืดนะคะ
ซีมุทู
ก็วันนี้ก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากท่านผู้ชมนะคะ อ่ะพูดไปแล้วว่ากด subscribe นะคะ ก็วันนี้ก็ ขอสวัสดีค่ะ